ก็เช็คอินแล้ว เย่ ก่อนกินก็ต้องแกะพลาสติกออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Akari Terebi ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ห้าง Central Department นะคะ คนญี่ปุ่นหลายๆคนอาจจะรู้จักห้างนี้ใช่ไหมคะ
นี้เรามาทำอะไรคะครูจีน
วันนี้อยากพาทุกคนมาดู New Normal ของคนไทยคน ChiangMai ตอน่นี้ในห้างเป็นยังไงบ้าง
ChiangMai ใช
ทุกคนใช้ชีวิต หรือว่ากินข้าว ซื้อของ
ดูหนัง
ดูหนัง เปลี่ยนไปยังไง
入る前にチェックインしないとダメです。携帯で QR コードをスキャンして、入り口のところでデパートのスタッフに体温を測られます。玄関のところにデパートのルールの説明看板が貼ってます。入ってから手を消毒しないといけません。スマホを持ってない方はチェックインの際に名前を記入しないといけません。チャートラーメンの店も開いてますが、持ち帰りだけです。ケンタッキーもお客さんの人数を制限してます。バスの機構があったら座りません。一緒に来ても座りません。開いてない売り場もまだあります。床にソーシャルディスタンスが書かれているステッカーが貼ってあります。ショッピングバッグの消毒のボックスです。ちゃんは今から袋とか消毒します。イェーイ、終わりました。終わりましたよね、きちゃん。消毒のアルコールが置いています。どの店でも。一緒に座られなくなりました。エスカレーターを使うときもソーシャルディスタンスです。フードコートで売られている食べ物も全部20%割引です。25バスでパッタイが買えるクーポンを配られました。最近のフードコートのキャンペーンがいろいろあります。売り場の前などにつける透明なシートもしっかり置いてあります。映画館の席も変わりました。こんな感じになってます。赤い席と青いのは座れるところです。店のキャンペーンがいっぱいあります。例えば、この店は30%から50%割引です。普段はあんまり割引がないのに。
มากินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก่อนเข้าร้านเราต้องเช็คอินอีกหนึ่งครั้งค่ะ
วิธีเช็คอินนะคะ ต้องเปิดคาเมราก่อนนะคะ แล้วก็ให้เรามาสแกน จะมีที่ร้านทุกร้านนะคะ ก็จะขึ้นว่าเช็คอินเห็นไหมคะเช็คอิน ก็เช็คอินแล้ว
เวลาเข้าร้านก็จะต้อง ล้างมืออีกครั้งค่ะ ปกติร้านนี้จะเป็น ร้านที่ต้องตักเองนะคะ เป็นทาเบโฮไดซาลาดะค่ะ
ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ก็จะมีเขียนไว้ทุกโต๊ะนะคะ แล้วก็ของกินก็ บางอย่างก็จะห่อพลาสติกมาด้วย ก่อนกินก็ต้อง แกะพลาสติกออกนะคะ เพราะว่าอาหารบางอย่างก็จะห่อพลาสติกเอาไว้ด้วย
แกะยากจังค่ะ
<laughs> ครูจีนบอกว่าแกะยาก
กินเสร็จแล้วค่ะ คิดว่าประเทศไทยช่วงนี้ ต้องเป็นแบบนี้ ไปอีกสักพัก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
แล้วที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
言葉リストです。ซื้อของ ซื้อของ 買い物する。พนักงานร้าน พนักงานร้าน เทนิน ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อ 消毒する。ใช้ชีวิต ใช้ชีวิต 生活する。ร้านเปิด ร้านเปิด 店が開いてる。ร้านปิด ร้านปิด 店が閉まってる。